สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำไส้กรอกหมูอร่อยๆกันนะคะ ไส้กรอกสูตรนี้จะเนื้อแน่นนะคะ เน้นๆเนื้อค่ะ เราจะไม่เน้นมันนะคะ สูตรนี้ แน่นแต่ไม่แข็งค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างแปะให้ตรงนี้เลยค่ะ เรามาดูเนื้อหมูกันเลยนะคะ จะใช้เป็นส่วนสันคอแล้วก็3ชั้นนะคะ เลือกเอาที่มันไม่เยอะค่ะ บดเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมส่วนผสมกันค่ะ ปริมาณของส่วนผสมพี่แปะไว้ให้หมดแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ สำหรับกระเทียมวันนี้จะเป็นกระเทียมสดนะคะ ถ้าใครมีผงกระเทียมใช้เป็นผงกระเทียมได้เลยค่ะ อันนี้พี่ก็จะแบ่งไปปั่นก่อนนะคะ ให้ละเอียดค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเอาหมูไปปั่นละเอียดครึ่งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปั่นกระเทียมไปแล้วนะคะ ก็จะแบ่งหมูไปครึ่งหนึ่งค่ะ ปั่นให้เนื้อละเอียดกว่านี้นะคะ ก็จะเอามาผสมกับอันเดิมนี้นะคะ เพื่อจะได้มีเนื้อสัมผัสแบบหยาบๆนิดนึงค่ะ ถ้าใครชอบละเอียดก็ปั่นทั้งหมดเลยนะคะ นำหมูมารวมกันแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใช้เวลานวดนิดนึงค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำแบบเนื้อละเอียดนะคะ เอาใส่เครื่องปั่นทีเดียวได้เลยค่ะ อันนี้พี่ต้องการแบบหยาบๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะนวดไว้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมไส้กันนะคะ ล้างไส้หมูให้สะอาดก่อนนะคะ อันนี้ก็ล้างเรียบร้อยนะคะ ไส้หมูค่ะ สำหรับที่ยัดไส้นะคะ ก็ใช้เป็นกระบอกแบบนี้ค่ะ ใครจะใช้เป็นกรวยธรรมดาก็ได้นะคะ ถ้าทำไม่เยอะค่ะ อันนี้ก็ไม่เยอะเหมือนกันนะคะ พอดีว่ามีกระบอกแบบนี้ค่ะ ก็เลยเอามาทำนะคะ ก่อนจะใส่ไส้นะคะ ดันหมูให้ไปถึงตรงท่อตรงนี้นะคะ ให้สุดท่อแบบนี้เลยค่ะ จะได้ใส่ไส้ง่ายๆนะคะ ไส้หมูที่ล้างเสร็จแล้วก็แช่น้ำไว้แบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่แห้งค่ะ เวลาดึงขึ้นแบบนี้จะได้ไม่ฝืดนะคะ เวลารูดไส้แบบนี้นะคะ ถ้าทำเส้นเดียวยาวๆ เราก็เหลือปลายไส้ไว้เยอะนิดนึงค่ะ เผื่อไล่อากาศออกนะคะ เวลาเราแบ่งเป็นชิ้นก็จะได้มีพื้นที่ด้วยค่ะ ไส้บางที่ก็จะแน่นนะคะ เราก็สามารถขยับได้ค่ะ นี่นะคะ ทำกันแบบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ทำแบบนี้ไปจนเสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ มาผูกกันค่ะ ก่อนที่เราจะมาบิดเป็นท่อนนะคะ เราก็จะมาไล่อากาศออกทั้งสองด้านค่ะ อันนี้พี่ไม่ได้ผูกหัวท้ายไว้นะคะ เผื่อไว้ไล่อากาศค่ะ ให้ไส้ดูแบบนิ่มๆแบบนี้นะคะ ไม่แน่นค่ะ เวลาเราบิดจะได้บิดง่ายๆนะคะ จะได้มีพื้นที่ค่ะ ไส้ของเราจะได้ไม่ตึงเกินไปนะคะ ขนาดชิ้นก็เอาตามชอบเลยค่ะ ใครจะบิดเป็นเส้นเดียวเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะบิดแล้วก็มาทำเป็นคู่แบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ พอมาถึงคู่สุดท้ายแบบนี้นะคะ ผูกปมให้แน่นๆนะคะ ผูกสัก2รอบก็ได้ค่ะ เวลาต้มน้ำจะได้ไม่เข้าด้านในนะคะ ตั้งน้ำให้ร้อนเลยค่ะ แต่ว่าไม่เดือดนะคะ เอาประมาณนี้ค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ แรกๆเราอาจจะใช้ไฟแรงให้น้ำร้อนก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ลดลงไฟอ่อนนะคะ ต้มประมาณ 20 นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลานะคะ เอาออกได้เลยค่ะ เอาออกมาวางไว้แบบนี้เลยค่ะ พอเริ่มเย็นเราก็มาตัดเป็นชิ้นกันนะคะ ถ้าใครยังไม่ทานก็สามารถแพ็คแช่ตู้เย็นได้เลยค่ะ พอตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ทำกันแบบง่ายๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแบบมีมันแทรกก็ใส่มันแข็งลงไปได้นะคะ พี่ก็แปะส่วนผสมไว้ให้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะนำมาทอดกันนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ หรือว่าใครจะย่างก็ได้นะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันก็ได้ค่ะ สามารถย่างในกระทะแบบนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มสุกได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ สีหน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ เนื้อเน้นๆค่ะ อร่อยนะคะ ไม่แข็งค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ไส้กรอกหมูทำง่ายอร่อยได้ที่บ้านค่ะ เพื่อนๆคนไหนชอบเมนูง่ายๆบ้านๆแบบนี้ก็สามารถติดตามรับชมกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยได้เลยนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ